รัฐธรรมนูญฉบับสองห้าหกศูนย์เนี่ยผมไม่เชื่อหรอกครับว่ามันจะยั่งยืน
อืม
สถาพรวัฒนาสถาพรตลอดกาล
ค่ะ
มันจะมีชะตากรรมเหมือนกับรัฐธรรมนูญฉบับสองห้าสามสี่ เมื่อจบลงด้วยการร่างใหม่แน่นอน
ค่ะ
อืม
รัฐธรรมนูญสองห้าสามสี่เนี่ยมันจบลงด้วยเหตุการณ์นองเลือดในปีสองห้าสามห้า
ค่ะ
แล้วก็จบด้วยการร่างใหม่ทั้งฉบับกลายเป็นรัฐธรรมนูญสองห้าสี่ศูนย์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ฉบับนี้ก็ไม่ต่างกันหรอกเพราะว่าคนปฏิวัติก็ชื่อคล้ายกัน นะครับตอนปีสามสี่ชื่อคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติชื่อย่อคือรสช.ตอนนี้ชื่อคณะรักษาความสงบแห่งชาติคือสงบอย่างเดียวไม่ต้องเรียบร้อยนะ
ค่ะ ค่ะ
ชื่อย่อก็คสช.ก็คล้ายกัน
ค่ะ
คนร่างรัฐธรรมนูญก็คนเดียวกันคืออาจารย์มีชัยฤชุพันธ์
ค่ะ
ค่ะ
เราได้แต่หวังว่า เรา อย่า มีการนองเลือด
อืม
เหมือนกับปีสองห้าสามห้าเลย
อืม
นะครับแต่ว่าในเรื่องของการจะต้องร่างใหม่ผมว่าหนีไม่พ้น
ค่ะ
อืม
นะครับรัฐธรรมนูญฉบับสองห้าสามสี่ก็สืบทอดอำนาจถึงเกิดเหตุการณ์ประท้วงจนเกิดนองเลือด
ค่ะ
ฉบับนี้ก็สืบทอดอำนาจแล้วหนักกว่าด้วย
อืม
ค่ะ
เพราะปีสามสี่ ยังไม่มีองค์กรอิสระและตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอิทธิฤทธิ์เลยน้อย
ค่ะ
นี่อิทธิฤทธิ์มากขึ้นครับเพราะมีองค์กรอิสระ
อืม
และตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแล้วนะครับซึ่งมีขึ้นมาจากรัฐธรรมนูญปีสองห้าสี่ศูนย์
อืม
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นมีสวที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนเป็นคนเลือก
อืม
แต่พอมีสวอำนาจแบบเดิม นะครับมีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแบบเดิมมีปปชมีกกตแบบเดิม แต่ที่มาของสวกลายเป็นคสชเลือกมันก็เลยกลายเป็นปัญหาที่ สืบทอดอำนาจหนักกว่าเดิม
ค่ะ
อืม
ร่างใหม่ครับ
ค่ะ
แล้วเมื่อต้องร่างใหม่เนี่ย ผมว่าเรื่องของว่าทำยังไงจะ ถ่วงดุลฝ่ายตุลาการ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นโจทย์ใหญ่ของประเทศไทยที่ต้องคิดครับว่า
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดกรณีที่ท่านผู้พิพากษาท่านเกิดไม่ทำตามกฎหมายขึ้นมาเนี่ย
อืม
มันมีกลไกอะไรบ้างในการเยียวยาแก้ไขผมว่าข้อนี้เราขาดไป
ค่ะ
นะครับไม่งั้นแล้วเนี่ย เอ่อ responsible หรือ accountability นะครับต่อคำพิพากษาให้เป็นไปตามกฎหมายเนี่ย
อืม
มันไม่มีกลไกอะไรเลยตอนนี้
ค่ะ
ค่ะ
เรามีแค่ว่าเอ๊ะอุทธรณ์ได้ฎีกาได้แล้ว แล้วยังไงล่ะครับถ้าหากอุทธรณ์ก็ยังผิดอยู่ ฎีกาก็ยังผิดอยู่เนี่ยจะถ่วงดุลยังไงก็ต้องมี
ค่ะ
check and balance นะครับที่เป็นอีก ไม่ใช่เพียงแค่ภายในศาลด้วยกันแต่ต้องมีมากกว่านั้นอันนี้ก็ก็เรียนว่า
อืม
เรื่องพวกนี้มันก็มี มีตัวอย่างของต่างประเทศนะครับที่ที่จะใช้
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ไม่ได้แปลว่า เราไม่เชื่อถือศาลนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ ศาลกำลังสูญเสียความน่าเชื่อถือ
อืม
ก็เรียกว่าศาลก็ต้องกู้วิกฤตศรัทธาของประชาชนนะ
นะครับ แล้วก่อนที่จะ ถึงขนาดที่ว่าคนเลิกเชื่อถือเนี่ยต้องรีบแก้ไข
อืม
นะครับ
ค่ะ
ค่ะ